สอบใบขับขี่ Channel
แนวข้อสอบใบขับขี่ หมวดที่ 5 ป้ายเตือน เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไรกอไก่ทางแคบลงด้านขวา ขอไข่ทางแคบลงทั้งสองด้าน คอควายทางแคบลงด้านขวา งองูทางแคบลงด้านซ้าย เฉลยกอไก่ครับ ทางแคบลงด้านขวา เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอันตรายจากรถที่สวนมาจากอีกฝั่งหนึ่งของสะพาน ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังทางข้างหน้ามีทางแคบลง คอควายขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังทางข้างหน้ามีช่องการจราจรลดลง งองูขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังทางข้างหน้ามีทางแคบด้านซ้าย เฉลยกอไก่ครับ ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอันตรายจากรถที่สวนมาจากอีกฝั่งหนึ่งของสะพาน เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไรกอไก่ ช่องจราจรปิดด้านซ้าย ขอไข่ ช่องจราจรปิดด้านขวา คอควาย ช่องจราจรปิดทั้งสองด้าน งองู ช่องจราจรลดลงด้านซ้าย เฉลยกอไก่ครับ ช่องจราจรปิดด้านซ้าย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไรกอไก่ ช่องจราจรปิดด้านซ้าย ขอไข่ ช่องจราจรปิดด้านขวา คอควาย ช่องจราจรปิดทั้งสองด้าน งองู ช่องจราจรลดลงด้านซ้าย เฉลยขอไข่ ช่องจราจรปิดด้านขวา เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ ขับรถด้วยความเร็วปกติแต่ให้ระวังรถไฟกำลังผ่าน ขอไข่ ขับรถให้ช้าลงและสังเกตรถไฟทางขวาและทางซ้าย ถ้ามีรถไฟกำลังจะผ่าน ควรหยุดรถห่างจากทางรถไฟอย่างน้อย 5 เมตร คอควาย ขับรถอย่างรวดเร็วเพราะมีรถไฟกำลังผ่าน งองู ขับรถได้อย่างรวดเร็วเพราะไม่มีสิ่งกีดขวาง เฉลยขอไข่ครับ ขับรถให้ช้าลงและสังเกตรถไฟทางขวาและทางซ้าย ถ้ามีรถไฟกำลังจะผ่าน ควรหยุดรถห่างจากทางรถไฟอย่างน้อย 5 เมตร เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ขับรถให้ช้าลงพร้อมที่จะหยุดรถทางข้างหน้าไม่มีเครื่องกั้นขอไข่ขับรถให้ช้าลงพร้อมที่จะหยุดรถสะพานแคบ คอควายขับรถเร็วได้ไม่ต้องหยุดรถทางข้ามทางรถไฟไม่มีเครื่องกั้นงองูขับรถให้ช้าลงและพร้อมที่จะหยุดรถ เฉลยงองูครับขับรถให้ช้าลงและพร้อมที่จะหยุดรถ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังรถมีขนาดกว้างไม่เกิน 2.50 เมตรให้ผ่านไปได้ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้ากว้างเกิน 2.50 เมตร คอควายขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าลอดต่ำกว่า 2.50 เมตรงองูขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าสูงกว่า 2.50 เมตร เฉลยกอไก่ครับขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังรถมีขนาดกว้างไม่เกิน 2.50 เมตรให้ผ่านไปได้ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางแคบลงไม่เกิน 2.50 เมตร ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางกว้างเกิน 2.50 เมตร คอควายขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ทางสูงเกิน 2.50 เมตรงองูขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังรถที่มีความสูงไม่เกิน 2.50 เมตรให้ผ่านไปได้ครับ เฉลยงองูขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังรถที่มีความสูงไม่เกิน 2.50 เมตรให้ผ่านไปได้ครับ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอันตรายจากรถที่สวนมาเพราะทางข้างหน้าเป็นทางลาดชันทางขึ้นเขา ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังขับรถด้วยความเร็วเพราะมีหินร่วง คอควายขับรถให้ช้าลงเพราะและเพิ่มความระมัดระวังให้ปลดเกียร์หรือดับเครื่องทันทีเพื่อความปลอดภัยครับ งองูขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางลงลาดชันให้ใช้เกียร์ว่าง เฉลยกอไก่ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอันตรายจากรถที่สวนมาเพราะทางข้างหน้าเป็นทางลาดชันทางขึ้นเขา เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไร กอไก่ให้ปลดเกียร์หรือดับเครื่องทันทีเพื่อความปลอดภัย ขอไข่ ทางลงลาดชันคอควายทางขึ้นลาดชันให้ใช้เกียร์ว่างงองูขับรถด้วยความเร็ว เฉลยขอไข่ครับทางลงลาดชัน เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าขรุขระมากเป็นหลุมเป็นบ่อ ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังระวังหินร่วงคอควายขับรถให้ช้าลงเพิ่มความระมัดระวังผิวทางร่วนงองูขับรถให้ช้าลง เพิ่มความระมัดระวังเพราะเป็นทางลื่น เฉลยกอไก่ครับขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าขรุขระมากเป็นหลุมเป็นบ่อ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังเตือนรถกระโดดขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าเป็นแอ่ง คอควายขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังเพราะทางข้างหน้าเป็นทางลงลาดชัน งองูขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง เพราะทางข้างหน้าเป็นทางขึ้นลาดชันครับ เฉลยขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าเป็นแอ่ง เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ขับรถให้ช้าลงให้มากและระมัดระวังเป็นพิเศษผิวทางร่วนขอไข่ขับรถให้ช้าลงให้มากและระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะทางแคบด้านขวา ขอควายขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังการลื่นไถลทางข้างหน้าลื่นอาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย งองูขับรถให้ช้าลงให้มากและระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะทางข้างหน้าเป็นทางโค้ง เฉลยคอควายครับขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังการลื่นไถลทางข้างหน้าลื่นอาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอันตรายทางข้างหน้าอาจมีวัสดุผิวทางหลุดกระเด็น ขอไข่ ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังเพราะทางข้างหน้าเตือนระวังหินร่วงขอควายขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังระวังทางลื่น งองูขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังทางคดเคี้ยว เฉลยกอไก่ครับขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอันตรายทางข้างหน้าอาจมีวัสดุผิวทางหลุดกระเด็น เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับ กอไก่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าอาจมีหินร่วงลงมาในผิวทางทำให้กีดขวางการจราจร ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ ทางขึ้นลาดชันขอควายขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษทางลงลาดชันงองูขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะเป็นทางแคบครับ เฉลยกอไก่ ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้าอาจมีหินร่วงลงมาในผิวทางทำให้กีดขวางการจราจร เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ ผิวทางขรุขระ ขอไข่ สะพานเปิดได้ คอควาย เตือนรถกระโดด งองู ทางเป็นแอ่ง เฉลยขอไข่ครับ สะพานเปิดได้ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร กอไก่ไม่ออกทางขนาน ขอไข่ เปลี่ยนช่องเดินรถตามสัญลักษณ์ในป้าย คอควายไม่เปลี่ยนช่องทางจราจร งองูให้ออกทางขนาน เฉลยขอไข่นะครับ เปลี่ยนช่องเดินรถตามสัญลักษณ์ในป้าย เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ผู้ขับรถบนทางหลักให้ระมัดระวัง เตรียมตัวออกทางหลัก ขอไข่ ผู้ขับรถบนทางหลักให้ระมัดระวัง เตรียมตัวออกทางโค้งซ้าย คอควาย ผู้ขับรถบนทางหลักให้ระมัดระวัง เตรียมตัวออกทางโค้งขวา งองู ผู้ขับขี่บนทางขนาน เตรียมตัวเข้าทางหลักครับ เฉลยงองู ผู้ขับขี่บนทางขนาน เตรียมตัวเข้าทางหลักครับ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ผู้ขับขี่บนทางหลักเตรียมตัวออกทางขนาน ผู้ขับขี่บนทางขนาน ระวังรถที่จะมาร่วมในทิศทางเดียวกัน ขอไข่ ผู้ขับรถในทางหลัก เตรียมเข้าทางคดเคี้ยวเริ่มซ้าย คอควาย ผู้ขับรถในทางหลักเตรียมออกทางคดเคี้ยวเริ่มซ้าย งองู ขับรถในทางหลัก เตรียมออกทางคดเคี้ยวเริ่มขวา เฉลยกอไก่ครับ ผู้ขับขี่บนทางหลักเตรียมตัวออกทางขนาน ผู้ขับขี่บนทางขนาน ระวังรถที่จะมาร่วมในทิศทางเดียวกัน เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวัง ทางข้างหน้าอาจมีรถเข้ามาร่วมในทิศทางเดียวกันจากทางซ้าย ขอไข่ ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวัง ทางข้างหน้ามีทางโค้งขวา คอควาย ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวัง ทางข้างหน้ามีทางโค้งรัศมีแคบเลี้ยวซ้าย งองู ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวัง ทางข้างหน้ามีทางโค้งซ้ายครับ เฉลยกอไก่ ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวัง ทางข้างหน้าอาจมีรถเข้ามาร่วมในทิศทางเดียวกันจากทางซ้าย
สอบใบขับขี่ Channel